สวัสดีครับวันนี้จะมา cast เกม Minecraft นะครับเวอร์ชันหนึ่ง ศูนย์จุดเก้าจุดห้าเวอร์ชันเก่า วันนี้ ผมจะมานิดนึงครับโอเค มาเลยเย่ เกิดโอ๊ยโอ๊ยแหลกแหลกแหลกโอเค เดิน นี่ผมสร้างโลกแบบโอ้โห ผมสร้างโลกแบบไม่ได้ตั้งตัวเพิ่งมาเล่นโดยเฉพาะเลย เจออะไรเนี่ย ใครเห็นอะไรแปลกๆก็บอกคอมเมนต์มาได้ผมจะอ่านลงเฟซนะโอเค อุ้ยยะยังยัง โอ้ shit โอ้ what the fuck is that มันคืออะไร เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ เฮ้ยครึ่งอัน โอเคบ้านอยู่ริมทางก็ดีแล้ว ต้องเดือดร้อน โอ๊ยแบตจะหมดแล้ว แต่ถ้าข่าวมันเออ นี่มันเกี่ยวกับมันเกี่ยวกับเอนะ เวอร์ชันเก่าแล้วเขาไม่อัปเดตหรือเปล่า โอ้เจอของด้วยอย่า จำได้ บ้านที่มีหัวสแลบอะ นะ โอเค โอเคเป็นนึงนะ โอเค ได้ของดีมาอยู่นะ ซึ่งผมลงมดวิ่งมดอะไร โอ้ยโทษแบบ เอาแต่ไม้ดีกว่า ฟิวฟิวฟิว ซึ่งผมลงมดตีดรอปเปอร์มดวิ่ง แต่แดมโอเค โอเคมาครับกว้างกว่า จะสร้างบ้านใหม่กัน ชิลเลอร์ถ้าใครไม่ดูก็ไม่ต้องดูนะครับไม่เป็นไร ผมไม่ว่าแล้วนะครับ ซึ่งผมเมื่อก่อนผมบังคับให้ดู นะครับ ผมมี channel ของตัวเองนะแต่ว่าฉันการลง channel ผมเป็นคนกด subscribe นะครับผม โอเคเดี๋ยวปลูกต้นไม้ก่อนแล้ว รักโลก โอเค โอ้ตกใจนึกว่า creeper โอ้ใจวายเลย โอเคเฮีย ทำไม อ๋อเฮีย ลาปริส ลาปริสลาปริส โอเค ซึ่งเดี๋ยวเราขุดหินกันก่อน โอเค เอ้ ชูนี่ไง ชัวร์ ขอคุยก่อนนะถ้ามีเสียงอะไรก็อาจไป นี้ประมาณเวลา สิบ ห้าโมง เดี๋ยวนี้เรา ขออยู่ที่ตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค ปิดบังไว้ เพื่อกัน อะไรต่างๆ เสียงผมอาจจะหายไป โอเคจะขุด เห็นทุกคนเม้นมาว่า ผมก็อันนี้เป็นนะ เมื่อก่อน บอกทุกคนว่าบอกอัดไม่เป็นอัดไม่เป็น แต่วันนี้อัดได้แปลกจัง ผมโง่ไง มีไม้หมดอ่ะ หนึ่งขอไปตัดไม้ก่อน โอเค อืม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  โอเค ถ้าถ้าใครต้องการมอดโอ๊ยแหลก ทำไมมันแหลกวะเมื่อกี้ ถ้าใครต้องการมอดอะไรบอกมาครับ ผมมีโปรแกรมลงมอดแต่ผมไม่บอก ความลับนะครับ ช่วยกันไลค์เยอะๆนะคะเวลาโปรแกรมเกมมันเสียดาย เสียดายการลงคลิปเนี่ยครับ กี่ห้านาที จะเยอะนิดนึงครับ part นี้ โอเคโอเคโอเคไปเร็วเร็วเร็ว ทำไมเดี๋ยวขออยู่ที่พื้นก่อนครับ โอ้ยแหลกทำไมมันแหลกวะ โอ้ย what the fuck is this หรืออาจ ว่าแล้วเบ็ดจะหมด ซึ่ง บ๊ายบายครับเจอกันครับนะ ข้างหน้าสวัสดีครับ